ความในใจของเขาที่มีต่อคุณเวลานี้ คุณสองคนจากการที่มีประเด็นต่อกัน เรามาเช็คความในใจของเขาเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคนคนนี้ ความในใจของเขาเป็นอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเวลานี้คนที่มีประเด็นต่อกัน ความในใจของเขาเวลานี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ห้าใบนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้ ที่ผ่านมา คนคนนี้ของคุณได้เดินออกจากคุณไปคนคนนี้ของคุณได้ หันหลังให้คุณไปคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีครอบครัวยังมีความสุขร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน สิบถ้วยกรกฎพิจิกมินคุณมีความสุขมากมายร่วมกันอย่างมาก ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมิน จากการที่เขาเดินออกจากคุณไปจากการที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้คนคนนี้ของคุณเขาพยายามทุกสิ่งอย่างเขาพยายาม ที่จะเข้ามาหาคุณเขาพยายามที่จะ ทุกสิ่งอย่างเพื่อจะเข้ามาหาคุณคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Empress The Empress คุณเป็นคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าคุณคนที่อยู่ได้ตัวเองคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้ค่อนข้างจะมีอีโก้คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณนะคนที่มีประเด็นต่อกันคุณเวลานี้ เขาอยากจะมาหาคุณอยากจะมาพูดคุยกับคุณ คนคนนี้ของคุณยังรักคุณนะ เลเวอร์ขึ้นเขายังรักคุณคนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกันไม่ได้พูดคุยกัน ความรู้สึกของเขาเวลานี้เขารักคุณเขายังได้คิดถึงคุณนะ เขาอยากจะเดินทางมาคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากมายเขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนก่อน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีครอบครัวกันยังมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตาเขาคิดถึงความเป็นครอบครัวที่ผ่านมาคนคนนี้ เขาอยากมีครอบครัวที่ความสุข มีความสุขเหมือนที่ผ่านมาเขาพยายามทุกสิ่งอย่าง เขาพยายามทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อจะทำให้คุณสองคน กับเขาได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกพร้อมหน้าพร้อมตากัน เขาอยากได้ เขาอยากให้คุณ กับเขามาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง